บน ดอกไม้จะงอกงามได้ยังไง
เดี๋ยวหนูทำความสะอาดก่อนนะแม่ เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้สะอาดก่อน
เมื่อเจ้ามีน้ำหนึ่งแก้ว เล่าแต่พูดให้น้ำฟัง
แม่จะได้อนุญาตให้หนูขึ้นไปไง
น้ำในนั้นก็จะขุ่นได้นะ
ได้ไหมคะ
คุณชายหลอกข้า
ข้าไม่ได้หลอกเจ้านะ
จริง
ดังนั้นน่ะ
จริงๆนะแม่
ปลูกดอกไม้ก็เหมือนกัน
ลินไม่โกหกหรอก
งั้นต้องพูดกับดอกไม้ยังไงล่ะ
โอ้ลิน
ต้อง
ลินสวัสดีแล้วนะคะ
ชมว่างดงาม
หืม
ชมว่ารู้ความ
แม่เชื่อลินเถอะนะ
ชมว่าน่ารัก
แม่เชื่อหนูที
ชมว่าช่างรู้ใจคนอื่น
หนูไม่หลอกลวงหรอก
ชมว่าตาของนางเหมือนดังดวงดารา
จริงๆ ไม่หลอกจริงๆ
ดอกไม้มีตาด้วยเหรอ
<laughs>
ข้าไม่ได้พูดถึงดอกไม้
อ๋อ แม่มานี่แม่มานี่มาแม่มา แม่มา โอ้แม่จงมา
ทำไมเจ้าหน้าแดง
แม่จงมา โอ้แม่มาหาลินหน่อย
ดึกมากแล้ว คุณชายพักผ่อนเถอะข้าขอตัวก่อน
เมาลินขึ้นไปที่นอนหน่อย ลินขอร้อง
เขินจริงๆเหรอเนี่ย
ลินไหว้ละแม่ หนูขอร้องจริงๆนะคะ